สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูวิวสวยๆนะคะ
วิวสวยๆนะคะ ตามพวกเรามาเลย
ตามพวกเรามาเลย
บาย
มาจากหนองแรดจ้ะ
น้องแรกอร่อยไหมครับ
อาหารปลากันนะคะ
อร่อยมากที่นี่วัวแดง
อ๋อ
คาเฟ่
คาเฟ่นะครับ
ที่บุรีรัมย์
แล้วเมื่อไหรจะกลับประเทศครับเนี่ย
เดี๋ยวเราพาไปดูตาม
ไปจวดเราพี่น้อง มือนี่ เอสเปรสโซ่
เดี๋ยวพาไปให้อาหารปลากัน
เอาครับไปให้ครับ จะไปให้อาหารปลาครับ
ปลานิล
เนี่ย
นั่นไงมาแล้ว เยอะมากเลย พอแล้วพอยังเยอะมาก เจ้าปลานิลคือมันนิดเดียวนะคะเพราะว่า
ไปเดินเที่ยวหนุนดีกว่าไป
ไปกัน
ถือห่ออาหารไปดาไป
ไปให้กับรีสอร์ท
ตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะครับ ซึ่งอยู่ในคาเฟ่บัวแดงนะครับ
ตรงนั้นนะคะมันไม่มีปลาแน่นอน ปลา
เอ้ยตรงกลางมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ตรงกลางคือ ปลาลิงโก้
ไปพาเดินอ้อมเล่นปะ ตรงนี้มันเขาจะจัดงานนะครับ
ไม้เชือกจังเลย ที่รู้
ตะวันใกล้ตกดินแล้วครับ
ในกระจกอะ
ไหนวัว
เอาขาว
อ๋อ
มาเล่นของเล่นกันเถอะ
ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ แล้วตรงนู้น ก็จะมีร้านอาหารอีกนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น รีสอร์ทนะครับ ตรงนั้นจะมีเต็นท์นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับนี่ครับ อันนี้ คนขับรถรับจ้างครับ
โอเค
รถสองแถวครับตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นครับมา เราจะกลับกันแล้วนะครับตอนนี้ <coughs> วัวแดงครับบรรยากาศดี ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของด้วยครับ มีของขายนะครับ ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้วครับตอนนี้ อ๋อเรามาเจอใครก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เขานะครับ เราถอดไมค์สัมภาษณ์ก่อนนะครับ คุณ อันนี้ใช่เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์หรือเปล่าครับ
เดียว
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากโคราชค่ะ
หน้าตาทำไมคุณเหมือนคนสุรินทร์เลยครับ ใช่คนสุรินทร์หรือเปล่าครับเนี่ย
โคราชกับสุรินทร์ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ
ครับ เราจะมาถามอีกคนนะครับนี่มาจากไหนครับ
โอ้ย มาจากหนองแรดจ้ะ
น้องแรดน้องแรดใช่ไหมครับอยู่โคราชใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเอาอาหารปลากันนะคะ
เป็นยังไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากแล้วก็ มันแบบไม่หวานมากอร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่วัวแดง
อ๋อ
คาเฟ่
คาเฟ่นะครับ
ที่บุรีรัมย์
แล้วเมื่อไรจะกลับประเทศครับเนี่ย